The Sixth สัมผัสที่ 6 จะพาทุกท่านไปล้วงลี้ลับเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ปาฏิหาริย์และวิญญาณ ตัวคุณเองจะเชื่อหรือไม่ คุณควรตัดสินครับ
เธอเห็นผีมาตั้งแต่เกิดครับ จนมีคนตั้งฉายาให้เธอว่าคนตาทิพย์ในสตูเนี่ยมีไหมพี่
โคตรเยอะเลยค่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอพี่
ตรงนู้นประมาณสองสามท่านค่ะ นั่งอยู่บนนี้ก็มีค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะ มีเด็กเกาะอยู่ค่ะศาลน่ะ ตั้งผิด ทั้งศาลเจ้าที่ทั้งศาลพระพรหมเลย ตั้งผิดหมดเลย คุมอะไรไม่ได้เลย แต่มีพลังงานเขาจะอยู่ตรงคอนโซลแอร์แถวตรงบริเวณเนี้ยค่ะ ก็จะนอนกันเห็นบ่อย ไม่ต้องไหว้สัมภเวสี เพราะว่ายิ่งพี่ไหว้สัมภเวสีอ่ะมันยิ่งอึมครึม แล้วมันยิ่งมา บ้านเขาข้างบน ซึ่งมันเป็นป่ายางทำไมต้องทำเขากูไม่อยากให้มันได้บุญ เขามองตามอย่างเงี้ย แล้วเขาแบบ
พี่เคยโดนแบบตัวไหม
คอเหมือนรอยเชือกหรืออะไรปาด เปิดกระดูกหน้าอก เหมือนผ่าตัดหัวใจ แต่พี่รู้ตัวก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วว่าพี่อาจจะไม่รอด